นี่คุณนิรดา ได้ข่าวว่าร้านโรสโมบายเนี่ยมีการรับจำนำไอคลาวด์มันเชื่อถือได้ไหมอ่ะ
ก็ไม่รู้สินะคะคุณกรกิจ แต่ได้ข่าวว่ามีตั้งสองสาขาเลยนะคะคุณกรกิจ ข้อมูลของลูกค้าเนี่ยไม่รั่วไหลแน่นอนค่ะคุณกรกิจ อย่างเช่น รูปภาพที่ดิฉันเนี่ยถ่ายสวยๆอะค่ะ ไม่มีใครเห็นแน่นอนค่ะคุณกรกิจ
จริงเหรอ แบบนี้คลิปผมก็ไม่หลุดใช่ไหมอ่ะ ผมมี 14 Pro Max นั้นผมขอยอดสัก5เพลาผมจะไปปั่นสล็อตตัวแต่สัก50,000
แนะนำเลยค่ะ ร้านโรสโมบายมีบริการจำนำไอคลาวด์ซึ่งมีด้วยกัน2สาขานะคะ ทั้งออนไลน์และหน้าร้านเลยค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะที่ไม่สะดวกนะคะมาหน้าร้านก็สามารถทักมาที่หน้าเพจได้เลย